ก็สวัสดีแล้วครับพี่น้องทุกคนทุกท่าน ผมนายพลคนธรรมดา ติดเหน็บเรื่อยๆเปื่อยๆก็จะมานำเสนอวันนี้ เมนูอาหาร อาหารทางปากใต้ ภาษากลางเขาเรียก ไตปลา ทางใต้เขาเรียกอึพุงปลา บางท้องที่ก็เรียกขี้ปลาขี้เด แล้วแต่ หมู่บ้านตำบลแตกต่างกันไป วันนี้ เมียเมียเมียแสดงฝีมือให้ดู นี่เป็นครั้งแรกเลย ที่แกทำอึพุงปลา ว่ามันจะเหมือนกันไหมเขาคนทุ่งสง นาหลวงเสน วันนี้จะมาชิม เดี๋ยววันหลังค่อย ลงกันดูว่ามีวัตถุดิบอะไรบ้างในการทำวันนี้ขอชิมอย่างเดียว นี่มีหมดเลยผัก ผักสวนครัวมีมีหมดมีหมด มีผัก ปลูกริมรั้ว ในบ้าน มีที่นิดที่หน่อยก็ปลูกได้ โดยเฉพาะช่วงนี้โควิดระบาดไปไหนไม่ค่อยได้ ก็สามารถเอามากินกันได้ โดยที่ประหยัดค่ารายจ่าย เราจะลองชิมเลยนะครับวันนี้ นี่ นี่นี่ นี่หน้าตาหน้าตาน่าอร่อยรับประทานนี่ถั่วลิสงคั่ว ที่สำคัญ แล้วก็หมูบด หอมหอมซอยพริกซอย เครื่องแกงคั่ว ที่สำคัญขาดไม่ได้คือกะทิ กะทิ เอาวันนี้จะลองชิมดูว่าเป็นยังไง นะครับ อืม อร่อยอร่อย ถือว่าเยี่ยม ถือว่าเมียเก่งวันนี้เมียเก่งทำดีทำดี ถึงกะทิ เป็นหัวใจสำคัญสำหรับแกงพุงปลา ต้องถึงกะทิ ถ้าขาดกะทิ มันจะไม่อร่อย อืมอืมอร่อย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 ครับ อืมอืมอืม อย่างนี้กินไม่ชวนใครแล้ว อันนี้ ไปครับกับแก้ม กับแก้ม อืม ก็เรียกมันปูมันปู ก็ปลูกข้างบ้าน เดี๋ยวจะถ่ายไปให้ดูวันหลัง มันปลูกข้างบ้านหมดมันปูกินได้เป็นผักแก้มแก้มแก้ม เพราะเออปงปลานี่ต้องมีผักแก้ม อร่อยอร่อยกินดีกินดี อืม ถือว่าเป็นอาหารประจำท้องถิ่นปักใต้ก็ว่าได้ เป็นเมนูหนึ่งที่ ชอบกินกันถ้าเป็นคนใต้เป็นคนปักใต้ แต่ที่สำคัญต้องมี ผักแก้ม
อยู่
ไม่ใช่อม ชะอมก็อร่อยต้องกินนี่แก้เลี่ยนอืม อืมนี่ก็ปลูกเหมือนกัน ข้างบ้านปลูกข้างบ้านมีที่เล็กน้อยก็ปลูกได้ ประหยัดค่าใช้จ่าย อ๋อ อืมอันนี้ อันนี้แฟนก็ใส่ไว้ ปลูกด้วย ตอนนี้ต้นเต้าไหนได้เต้าหัวแม่ตีน ไม่โป้งไม่โป้ง เต้านิ้วโป้ง
นิ้วโป่ง
ก็เป็นแล้ว นะเขาเรียกตาลิงปิง ภาคใต้เรียกลิงปิง
ดิงดิง
ภาษากลางเรียกตาลิงปิง อันนี้ก็กิน
ปากใต้ก็เรียกว่า
แก้ม แกงไตปลาได้
ลิงปิงเหรอ
พอกิน
วะ
รู้สึกอาหารจะแบบ
โอ้ย
มันสะเอียนอ่ะเขาเรียกสะเอียนเราก็กินแก้มตะลิงปิงพอเปรี้ยวๆมันก็แก้ทางกัน กับรสอาหาร มันก็พากินข้าวได้ กินแก้มได้ แต่ไม่ใช่กินเยอะนะ กินแก้ม อืม โอ้ มากอดเลย เยี่ยมเยี่ยม อืมอืม มันทำให้รสอาหารเด็ดขึ้น นะ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม อืม อืม ไม่เร็วไม่เร็ว ไม่เมียดีก็อย่างเนี้ย อาหารทำเป็น พอได้กิน อืมนี่มะเขือ อันนี้มะเขือเปราะหรือเปล่าไม่รู้มะเขือเปราะก็มี นะ แกล้มได้ ไตปลาอร่อย มันมีหลายวิธีเหมือนกันไตปลา ไตปลาเฉยๆก็มีอันนี้อึพุงปลา นะ อึพุงปลาอันนี้อึพุงปลาแล้วอร่อยแล้วหยุดไม่ได้แล้ว นะ อืม อืม อืมอะไรมีอะไรเออเยอะเหมือนกันนะ ผักสวนครัว
ไม่มีเจ
ปลูกเอง รั้วกินได้ อืม อร่อยมากอร่อยมากเยี่ยมเลย อืม อืม อืม
เออ
นี่ผมว่า คนที่อยู่ต่างบ้านต่างเมืองอ่ะ ก็อยากเหมือนกันนะบางทีอาหารที่เคยกิน ปู่ย่าตาทวดเขาทำไว้ เป็นอาหารพื้นเพปักษ์ใต้ อึพุงปลา
ก็บงบง
อืมอึพุงปลาอีกเมนูหนึ่งที่เด็ด
บงไก่ดีลงมากก็เว้น
บางคนไม่เคยกินอาจจะ
แม่
ไม่คุ้นเคยไม่คุ้นชินกับรสชาติ ต้องฝึก ต้องกินให้หมดให้เป็นให้หมดทุกภาคนะ อ๋ออร่อยจริงๆอร่อยจริงๆยอมรับเลยวันนี้ ไม่ใช่ว่าชมเมียนะ <laughs> อร่อยจริง นี่กินไม่หยุดเลยเอาไม่อยู่แล้วเนี่ยอืม อืม อืมอืมเหลือ อืมอืม อืม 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 อืมเนี่ย อันนี้ก็ปลูก นี่ก็ปลูก มะเขือ นี่เมียปลูกไว้ เดี๋ยวกินเลย อืม อันนี้ก็แก้มได้แก้มกินไปเลย ไม่ต้องหั่นอะไรเป็นธรรมชาติอ่ะ อืมจนว่าหมดไตปลา เรื่องกับไตปลาเนี่ยอืม แน่นอน อืม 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 ขอไปด้วย มุมมามไปหน่อย แต่พบเขาเรียก ของร้อยของร้อย แปลว่าของอร่อยนั่นเอง นะภาษากลาง มันก็ลืม มารยาทไปมั่งขออภัย อืม นี่นานๆกินนานๆกิน มันเป็นอาหาร สูตรดั้งเดิม เขากินกันมาโบราณ หากินไม่ง่ายนัก ยิ่งไปอยู่ ต่างบ้านต่างเมืองในกรุง หรือไปอยู่ต่างประเทศก็อยากเหมือนกันนะบางทีอะแกงไตปลาเนี่ยนะ เคยกินตั้งแต่มาเด็กๆหมอก็ทำให้กินอ่ะ อืมอืมพอทำท่า เขาเรียกสายเอียนเหรอหรือยังไงอ่ะมันอิ่มอิ่มอ่ะเริ่มอิ่มอ่ะเราก็กินในนี้ไปคำหนึ่งอืม ตาเลียงปิงเนี่ย
นี่โม
อืม
บาเตโย
ว่า มันทำให้รสชาติดีขึ้นโอ้
ว้า
พระเจ้า
ไม่ทำอะไรพี่
พูดก็พูดเหมือนเหมือนกับ ที่เขาบอกเขาบอกโอ้ยคนติดตารางแล้วหลุดตารางมาโอ้อร่อยมากกินอร่อยอ่ะ กินลืมไปเลยมารยาทผู้ดีลืมไปเลย อืมอร่อยมาก เดี๋ยว โอกาสหน้า จะเสนอเมนูจะจะมาหุงทำกัน ให้ดู กับเมนูอึพุงปลา อืม เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย สุดท้ายก็ รู้สึกจะอิ่มนะอิ่มหนำสำราญกันแล้ว วันนี้ก็ ขออำลาก่อน เดี๋ยวค่อยพบกันคลิปใหม่ ฟังดีฟังได้กดไลค์กดแชร์สับตาคล้ายข้ามิ้นค่ะ สวัสดีครับท่านสวัสดีครับทุกท่านแล้วเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ